ในการติดตั้งระบบรดน้ำให้สะดวกและมีประสิทธิภาพนั้น ควรที่จะต้องรู้วิธีการและเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการใช้งาน วันนี้เราจะมาแนะนำข้อต่อสวมเร็วออก2ทาง Twin Tap ที่จะช่วยให้การรดน้ำสะดวกมากยิ่งขึ้นไปเริ่มกันเลยครับ ข้อต่อสวมเร็วออก2ทาง Twin Tap เป็นข้อต่อเกลียวในขนาด 3/4 นิ้ว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการแยกก๊อกออกเป็น2ทางใช้เพียงแค่ก๊อกสนามเพียงอันเดียวก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายความต้องการของเราครับ ตัวอย่างการใช้งานข้อต่อสวมเร็วออก2ทาง Twin Tap เช่นวาล์วด้านที่1เราสามารถประยุกต์ใช้ทำความสะอาดชะล้างต่อเครื่องซักผ้าหรือต่อสายยางรดน้ำแบบปกติก็ได้ครับ ส่วนวาล์วอีกด้านหนึ่งเราอาจจะสามารถทำเป็นระบบรดน้ำเกษตรที่ใช้กับท่อ PE ก็ได้ครับ วิธีการติดตั้งข้อต่อสวมเร็วออก2ทาง Twin Tap ขั้นตอนแรกให้ทำการติดตั้งข้อต่อเข้ากับก๊อกสนามขนาดครึ่งนิ้ว โดยทำการหมุนเดือยที่ก๊อกสนามออก แล้วหมุนเกลียวในของข้อต่อสวมเร็ว Twin Tap เข้ากับก๊อกสนามให้แน่น เท่านี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นมาที่วาล์วด้านที่1ถ้าต้องการต่อสายยางรดน้ำแบบปกติให้ทำการต่อสายยางเข้ากับข้อต่อสวมเร็ว แล้วสวมข้อต่อสวมเร็วเข้ากับวาล์วด้านที่1เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนวาล์วด้านที่2ถ้าต้องการจะต่อระบบน้ำแบบถาวรแนะนำให้ใช้กับท่อ PE ขนาด 20 มิลลิเมตรให้ทำการหมุนข้อต่อตัวผู้ที่ตัวข้อต่อ Twin Tap ออกจากนั้นพันเทปพันเกลียวและทำการต่อข้อต่อ RS หมุนข้อต่อหางปลาไหลเข้าไปในข้อต่อ RS จากนั้นใส่คลิปล็อกท่อแล้วดันท่อ PE เข้าไปให้สุด หมุนคลิปล็อกออกมาให้แน่น เท่านี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการใช้งานข้อต่อสวมเร็วออก2ทาง Twin Tap เมื่อเราติดตั้งแล้วต้องการใช้งาน ให้ทำการเปิดก๊อกสนามถ้าเราต้องการใช้วาล์วด้านที่1ต่อสายยางรดน้ำแบบปกติเพียงแค่หมุนวาล์วตรงที่เปิดปิดวาล์วสีดำเท่านี้ก็เปิดปิดวาล์วด้านที่1เรียบร้อยแล้วครับ หรือถ้าต้องการเปิดวาล์วอีกด้านหนึ่งก่อนอื่นเราต้องปิดวาล์วตัวที่1ก่อนจากนั้นถึงทำการเปิดวาล์วอีกด้านได้เพื่อไม่ให้เกิดการแย่งน้ำกันใช้เพราะน้ำจะไม่เพียงพอต่อการจ่ายน้ำนะครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถสแกน QR Code สอบถามมาได้ที่ Line @superproduct ในวิดีโอหน้าเราจะมาแนะนำวิดีโออะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งและติดตามได้ที่ Facebook Super Products กันด้วยนะครับ